ภาพพจน์ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในสายตาของชาวบ้าน ย่อมเป็นไปในทางเสียมากกว่าดี เพราะปลาตัวเดียว มักจะทำให้เหม็นทั้งคลอง คนเราไม่ว่าจะเป็นใคร แม้กระทั่งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เองก็อาจถูกสั่งเก็บตายได้ ถ้าปฏิบัติหน้าที่นอกรีดนอกรอยของกฎหมาย หรือใช้เครื่องมือแบบสร้างอิทธิพล และความร่ำรวยให้กับตัวเอง ตำรวจทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชั้นผู้ใหญ่หรือผู้น้อย จึงพึงสำนึกถึงหน้าที่ ของคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอาไว้ให้มากๆประชาชนทุกคนจะได้อยู่อย่างเป็นสุข เพราะปัจจุบันผู้ร้ายก็ชุกชุมเป็นมดปลวกอยู่แล้ว กำจัดเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด ก็ต้องอาศัยตำรวจคอยปกป้องให้ความยุติธรรม ถ้าตำรวจบางคนเป็นเหมือนคนร้ายเสียเองแล้ว ความเดือดร้อนของประชาชนในท้องที่ที่ตำรวจผู้นั้นรับผิดชอบอยู่ก็จะเกิดขึ้นเป็นทวีคูณ อย่าถือว่าเครื่องแบบสีกากีที่สวมอยู่จะป้องกันหรือคุ้มครองตัวได้ จากกรณีที่ตกเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ ก็มีกันหลายราย ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกผู้มีอิทธิพลสั่งมือปืนเก็บตาย ก็น่าจะเป็นข้อเตือนใจสำหรับเจ้าหน้าที่ที่กำลังหลงผิดให้สำนึกตนเองเอาไว้ และสำหรับรายนี้ ที่ท่านผู้ฟังจะได้ติดตามถึงพฤติการของตำรวจชั้นประทวนผู้หนึ่งซึ่งใช้หน้าที่การงานกอบโกยความสุขและเงินทองให้ตัวเอง บนความเดือดร้อนของชาวบ้าน และเรื่องราวจะเป็นเช่นไร เรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ เหตุการณ์รายนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อเวลาทุ่มเศษขณะที่จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์อายุห้าสิบสองปี ตำแหน่งผู้ช่วยเสมียนโต้ตอบของสภ.เมืองจังหวัดตราดกำลังหมกมุ่นอยู่กับการล้างรถเก๋งส่วนตัว ยี่ห้อโตโยต้าโคโรนาหมายเลขทะเบียนททหารหนึ่งหนึ่งหกหกตราดสีเทา อยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองซึ่งอยู่ในตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดเป็นกิจวัตรประจำวันของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์หลังจากเลิกงานจากสถานีตำรวจจะต้องมาจอดรถเอาไว้หน้าบ้าน เมื่อเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้ว ก็จะมาเช็ดรถให้สะอาดเงางามเพื่อเตรียมตัวจะออกไปเที่ยวต่อในยามราตรีเพราะจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ เป็นนักกินนักเที่ยวที่ไม่ต้องควักเงินโดยอาชีพอยู่แล้วส่วนนางประภาสิริภรรยาที่กำลังตั้งท้องสองเดือน ก็มัวแต่ทำความสะอาดตามหน้าที่แม่บ้านอยู่ภายในบ้าน ขณะนั้น รถจักรยานยนต์ไม่ทราบสีและยี่ห้อ ซึ่งบรรทุกชายฉกรรจ์สามคน กำลังวิ่งวนไปมาอยู่ภายในซอยเสียงคนขี่เอ่ยปากขึ้นมาว่า นั่นไงมันกำลังเช็ดรถอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับเลี้ยวรถออกมาจอดซุ่มดูอยู่ห่างๆชายที่ซ้อนท้ายมาอีกสองคนก็ได้ลงจากรถคันนั้นเดินมุ่งตรงไปยังบ้านของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ ซึ่งทั้งสองไม่มีการพูดคุยกันแม้แต่คำเดียว เดินก้าวอาดาดเข้าไป พอใกล้ถึงตัวเหมือนกับนัดกันเอาไว้มือขวาของชายทั้งสอง ก็ล้วงไปที่เอวของตัวเองปืนพกลูกซองสั้น และขนาดสิบเอ็ดมมถูกดึงออกมาด้วยความชำนาญมันก้าวไปยืนอยู่ด้านหลังของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ โดยไม่มีการสั่งเสีย และโดยไม่รู้ตัว ปืนถูกลั่นไกพร้อมๆกันทั้งสองกระบอก เปรี้ยงเปรี้ยง เสียงปืนคำรามลั่นสนั่นไปทั่วบริเวณ เป้าหมายคือบริเวณศีรษะของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์เพราะพิษสงของเจ้าสิบเอ็ดมมทำให้ร่างของจ่าสิบตำรวจกระเด็นตกไปในคูน้ำข้างบ้าน ซึ่งอยู่ติดกับที่จอดรถ มือปืนทั้งสองคนมันก็ไม่หยุดเพียงแค่นั้น ปากกระบอกปืนเล็งตามไปที่ศีรษะของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ แค่นี้โว้ยถ้ายังหัวแข็งรอดตายข้าก็ยอมเข้าคุกละวะ หนึ่งในสองมือปืนพูดพร้อมชวนกันหลบหนีหายไป กระสุนทุกนัดเข้าเป้าตรงเผง ไม่มีการผิดพลาด เสียงปืนที่ดังติดต่อกันหลายนัด ทำให้นางประภาสิริวิ่งออกมาดูสามี เพราะรู้ทันทีว่า ต้องเกิดเหตุร้ายกับสามีของตัวเองแน่นอน รวมทั้งชาวบ้านในละแวกนั้น ต่างก็ฮือกันออกมาดูแต่ก็ไม่มีใครเห็นร่างของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์แล้ว ต่างคนก็ต่างสงสัยว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากเสียงปืนเมื่อครู่นี้เมื่อนางประภาสิริ มองลงไปในคูน้ำซึ่งมีแต่ผักตบชวาลอยอยู่เต็ม ก็ได้พบกับน้ำที่เป็นสีแดงผสมกับน้ำคลำเห็นได้ชัด แต่ร่างของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์จมดิ่งลงไปนอนแน่นิ่งอยู่ก้นคูน้ำแล้ว ไม่มีใครลงไปงมขึ้นมาทั้งทั้งที่น้ำในคูก็ตื้น จนสามารถยืนได้ เพราะจากร่องรอยและเสียงปืนที่ดังขึ้นถี่ยิบจนนับไม่ถ้วนนั้นทำให้ทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุทราบดีว่า จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ต้องตายแล้วอย่างแน่นอน ภายในห้องร้อยเวรของสภ.เมืองตราดซึ่งขณะนั้น มีร้อยตำรวจโทวุฒิชัยอนันต์ทำหน้าที่ร้อยเวรอยู่ ก็ได้รับแจ้งถึงเหตุร้ายในครั้งนี้จึงไม่ได้รอช้าจึงได้รีบรายงานให้พันตำรวจโทอนันต์จันทรังสีสารวัตรใหญ่ทราบทันที รีบรุดไปยังบ้านของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง และได้วิทยุให้ตำรวจท้องที่ รวมทั้งทางหลวง ช่วยกันสังเกตสกัดจับกลุ่มรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย ที่มีชายซ้อนกันไปสามคน พันตำรวจโทอนันต์ จึงสั่งการให้ลูกน้องพร้อมกับพวกชาวบ้าน ช่วยกันลงไปงมนำร่างของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ขึ้นมาจากคูน้ำทันที ทุกคนถึงกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ถูกงมขึ้นมาจากน้ำ ยังมีลมหายใจขมแมวขมแมวอยู่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดตราดเป็นการด่วน แต่ก็สิ้นใจตายเสียก่อนจะถึงโรงพยาบาล จากการตรวจร่องรอยและสถานที่เกิดเหตุตำรวจพบปลอกกระสุนตกอยู่มีขนาดสิบเอ็ดมมจำนวนสามปลอก และปลอกกระสุนลูกซองสั้นเบอร์สิบสองอีกหนึ่งปลอกใครล่ะที่เป็นมือปืนนับเป็นคำถามที่ใครๆก็อยากรู้ จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์มากศัตรูแต่ศัตรูคนใดล่ะ ที่หาญกล้าลงมือสังหารเขาได้ พันตำรวจโทอนันต์พร้อมด้วยร้อยเวรจึงไปดูศพของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ยังโรงพยาบาลเพื่อดูวิถีของรูกระสุนพบว่าที่บริเวณศีรษะของคนตายถูกกระสุนเข้าหลายนัด และยังมีแก้มซ้ายอีกหนึ่งรูส่วนอกสองรูแขนขวาสามรูขาขวาหนึ่งรูและด้านหลังอีกแปดรู ข่าวการเสียชีวิตของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ได้แพร่สะพัดทั่วตลาดอย่างรวดเร็วดุจไฟไหม้ทุ่ง เฮ้ยไอ้ชูศักดิ์ตายแล้ววะ มือปืนเป็นใครวะ ข้าว่าแล้ว วันหนึ่งวันที่มันต้องตายต้องมาถึงแน่เสียงวิพากษ์วิจารณ์การตายของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ ดังทั่วตลาดเมืองตราด การตายของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์หลังจากที่ตายแล้ว ในเสียงของประชาชน ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรเลยกับการตายของเขา และที่เป็นเช่นนั้นเพราะเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์มีพระเดชพระคุณต่อประชาชนอย่างมาก จนทำให้ทุกคนไม่มีวันลืมและคาดคิดต่างๆนานาว่า วันหนึ่งจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ก็จะต้องถึงวันนี้ วันแห่งความตายนั่นเอง ใครกันแน่วะที่กล้าบุกสังหารมันขนาดนี้ สิ่งที่ชาวเมืองตราดอยากรู้เห็นจะเป็นมือสังหารและผู้บงการมากกว่า ว่าใครที่กล้าสังหารจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ได้ ในขณะที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเมืองตราดว่า จะเป็นคนโน้นหรือจะเป็นคนนี้ พันตำรวจโทอนันต์จันทรังสีสารวัตรใหญ่ก็เร่งสอบสวนคลี่คลายคดีนี้ เพราะถือว่าการเสียชีวิตของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ผู้ซึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชานั้นเป็นการกระทำที่เย้ยหยันกฎหมายบ้านเมืองยิ่งนักพันตำรวจโทอนันต์ได้เคลียร์ประเด็นการตายของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ออกไปทีละประเด็น กระทั่งเหลือประเด็นเดียว ที่จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์พาตัวเองเข้าไปพัวพันด้วยคือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการค้าทองคำเถื่อนระหว่างประเทศ ต้นสายปลายเหตุของการค้าทองคำเถื่อนที่จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ได้เข้าไปพัวพันนั้น ได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีเศษมาแล้วในครั้งนั้นนายพิษพ่อค้าคนดังคนหนึ่งที่มีกิจการค้าทองทุกอย่างรวมทั้งทองคำเถื่อนจากกัมพูชาด้วยได้ลักลอบขนทองคำเถื่อน พร้อมกับไม้หอม เข้ามาทางตำบลวังน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราด การลอบขนทองคำเถื่อน และไม้หอมในครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กลิ่นจึงได้ไปดักจับผลปรากฏว่า พรรคพวกสมุนของนายพิษถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมเรียบพร้อมด้วยของกลางส่วนนายพิษหนีรอดไปได้อย่างหวุดหวิด เมื่อหนีรอดไปได้ นายพิษได้ออกสืบสาวราวเรื่องว่า ใครเป็นสายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับกุมการสืบหาหนอนบ่อนไส้ของนายพิษนี้ ก็เพื่อจะเก็บหนอนบ่อนไส้นั่นเอง และจากการสืบสาวราวเรื่องของนายพิษนี้เอง ได้สงสัยนายอรุณเพื่อนของนายพิษเอง จะเป็นคนหักหลัง จะใช่หรือไม่ก็ตามนายพิษถือว่า ทองคำและไม้หอมมูลค่ามากมาย ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยึดไป จะต้องหาตัวการมาจัดการเพื่อเป็นการเตือนไม่ให้คนอื่นเอาอย่างเอาเรื่องไปบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีก ด้วยเหตุนี้เองนายอรุณจึงต้องตาย ใต้กระสุนปืนของมือปืนรับจ้าง ซึ่งการเสียชีวิตของนายอรุณนี้ เจ้าหน้าที่รู้ทั้งรู้ว่าเป็นคำสั่งมาจากนายพิษ แต่ก็ไม่สามารถจับกุมได้เพราะขาดพยานหลักฐานเมื่อนายอรุณตายไปแล้ว ยังเหลือนางมะลำภรรยาของนายอรุณอีกคนหนึ่ง ที่ถูกตราหัวว่า จะต้องตายเป็นคนต่อไปดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จัดกำลังไปให้ความคุ้มครองนางมะลำในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังตามจับมือปืนและผู้บงการไม่ได้จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ได้เข้าไปพัวพันเกี่ยวกับคดีนี้ในช่วงนี้เอง ก่อนที่จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์จะถูกส่งตัวไปเป็นผู้คุ้มครองชีวิตของนางมะลำนั้นได้เป็นสายตรวจพิเศษของสภ.เมืองตราด การเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ ของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์เขาเล่นงานทุกอย่างที่ผิดกฎหมายโดยไม่ยอมลดหรืออ่อนข้อ ให้กับสิ่งผิดกฎหมายเลยแต่ในบางครั้งนิสัยของผู้มีอำนาจในมือก็มักจะหลงและทำอะไรเกินกว่าอำนาจหน้าที่เสมอ เขาก็เหมือนตำรวจทั่วไปเขาก็เหมือนกับประชาชนทั่วไป เงินเดือนตำรวจเพียงแค่นี้หรือจะพอกินด้วยเหตุนี้เองจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์จึงเป็นที่ไม่น่าพิสมัยนักของชาวเมืองตราดเขามักทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แน่นอน เมื่อจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ตายไปแล้วเขาจึงถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทำนองต่างๆนานาที่จะไม่สู้ดีนัก และดูเหมือนคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นจะเป็นเรื่องจริงเสียด้วย ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ที่เข้าไปพัวพันกับขบวนการค้าทองคำเถื่อนกันดีกว่าเมื่อถูกส่งตัวให้ไปทำหน้าที่ผู้คุ้มครองนางมะลำแล้วจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ก็ทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ดีคุ้มครองนางมะลำอย่างชนิดถึงอกถึงทรวง โดยการไปกินอยู่ที่บ้านของนางมะลำเลย ใครที่คิดจะสังหารนางมะลำ มีหวังต้องผ่านศพของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ไปได้ก่อน จากความใกล้ชิดของผู้ถูกคุ้มครองและผู้คุ้มครองนี้เองในที่สุดก็มีเสียงเล่าลือกันว่า จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ได้เปลี่ยนหน้าที่ผู้คุ้มครองนางมะลำไปเป็นหน้าที่อื่นเสียแล้ว พันตำรวจโทอนันต์จันทรังสีนายโดยตรงร้อนอกร้อนใจ ได้รีบสั่งการให้ย้ายจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์กลับมาประจำอยู่ที่สภ.เมืองตราด ในหน้าที่ผู้ช่วยเสมียนโต้ตอบตำแหน่งเดิมสายตรวจพิเศษก็ไม่ให้เป็น เรียกว่าเอาตัวมากักไว้เพื่อกันเรื่องยุ่งๆเหมือนยุงตีกัน ที่จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ไปเล่นละครอยู่กับนางมะลำนั่นเองและนอกจากจะย้ายจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์แล้วพันตำรวจโทอนันต์ยังสั่งห้ามจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ เหยียบย่างเข้าไปที่บ้านของนางมะลำอีกด้วยแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่คำสั่ง ใครล่ะจะห้ามได้ จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์จึงเข้านอกออกในที่บ้านของนางมะลำ อย่างกับบ้านของตัวเองก็ว่าได้ในระหว่างที่จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์กำลังวุ่นกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับนางมะลำนั้นก็ได้เกิดเสียงพูดคุยกันขึ้นมาว่ามือปืนมือสังหารกำลังจะเข้าไปสังหารนางมะลำเพราะนางมะลำนั้น ไม่มีจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์เป็นผู้คุ้มครองแล้ว จากข่าวลือในวงการมือปืนนี้เองทำให้นางมะลำกลัวจะต้องตาย จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์เองนั้น ก็ไม่ต้องการที่จะให้นางมะลำตายเหมือนกัน และแล้วในที่สุดในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในพิษที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและคนเมืองตราดรู้ว่าเป็นผู้ส่งมือปืนมาสังหารนายอรุณ และตามล่าชีวิตของนางมะลำนั้น ได้ถูกมือปืนลึกลับบุกสังหารจนเสียชีวิตแล้ว นายพิษตายไปแล้วก็ตามแต่พรรคพวกของนายพิษรวมทั้งญาติพี่น้องยังอยู่ได้พยายามสืบว่า ใครคือมือสังหารนายพิษและมือสังหารมาจากถิ่นไหนอีกทั้งใช้ยานพาหนะอะไรในการล่าสังหาร ซึ่งจากการสืบแบบใต้ดิน ของพรรคพวกของนายพิษนี่เองจึงได้พบว่า เก๋งที่มือปืนใช้ล่าสังหารนายพิษนั้น เหมือนกับรถเก๋งของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์เมื่อผนวกกับเรื่องที่จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ไปมีอะไรกับนางมะลำเข้าให้แล้วบรรดาสมุนของนายพิษจึงเชื่อว่าการเสียชีวิตของนายพิษจะต้องเป็นฝีมือของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์อย่างไม่มีปัญหา แต่คนอย่างจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ ผู้ได้ชื่อว่าเป็นมือปราบปืนโหดคนหนึ่งของโรงพักสภ.เมืองตราดหากใครคิดจะแย้มก็ต้องแย้มอย่างชนิดที่ไม่ให้จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์มีโอกาสแย้มกลับแน่ ด้วยเหตุนี้เองแผนการเก็บจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ จึงได้กระทำกันอย่างรัดกุมที่สุด การสืบสวนของพันตำรวจโทอนันต์ทราบว่า มือปืนได้สะกดรอยตามจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์อยู่ตลอดเวลาเป็นเวลาเกือบอาทิตย์ก่อนที่จะสบโอกาสลงมือโดยฉวยโอกาสตอนที่จ่าสิบตำรวจชูศักดิ์แขวนปืนอันเป็นอาวุธประจำตัวไว้ในบ้านเพื่อมาล้างรถบุกเข้าสังหารขณะล้างรถอยู่หน้าบ้านนั่นเอง ครับ เรื่องราวของจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์ตำรวจผู้มีทั้งพระเดชพระคุณที่ชาวเมืองตราดรู้จักกันดีได้จบลงไปแล้วแต่เรื่องการตามล่าตามล้างตลอดถึงขบวนการขนทองคำเถื่อน มันยังไม่จบลงง่ายๆและดูเหมือนมันเพิ่งจะเริ่มต้นเสียด้วยซ้ำไป ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ